ฉันน่ะนะซุ่มซ่ามจริงเลยนะมันเซ็กซี่แล้วก็เป็นลายคิตตี้ด้วยนะแกโอ้ยน่ารักมากๆเลยขยันทำงานกับหาผัวรวยนะคะทุกคนฮะ เอ้า อุ้ยคือแกจะไม่ชวนเขาเข้าห้องเลยเหรออุปนิสัยคิตตี้ปากร้ายเอ้า เอาเฮ้ยแค่ขี้หูทำไมอ่ะเฮ้ย เอ้า ไอ้คิตตี้ไอ้ซกมกหล่นลงไปด้วยนะคะก็กรุบกรุบกรอบๆดีนะคะ
Damn.
เย้ ได้เลิกงามยามดีแล้วนะคะเพื่อนๆมีใครคิดถึงเกม The Sims 4 บ้างโอ้โห คิด แล้วก็ทบทวนนะคะอยู่นานเลยว่าเราจะลองกลับมาเล่น The Sims 4 ดีไหมนะคะเพื่อนๆเนื่องจากว่าปอเนี่ยจะต้องนับหนึ่งใหม่นะคะปอไม่มีเกม The Sims 4 เล่นแล้วนะแล้วก็ถ้าปอเล่นนะก็คือปอจะต้องทยอยซื้อภาคต่างๆนะคะแล้วปอก็ไปแต่งตัวละครนะคะมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือน้องคิตตี้เลยนะคะตอนแรกเนี่ยปอจะให้เพื่อนๆนะคะช่วยปอคิดชื่อตัวละครใช่ไหมแต่คิดว่า มันจะยืดยาวเกินไปนะคะก็เลยตั้งชื่อให้น้องคนนี้ว่าน้องคิตตี้และมีนามสกุลชื่อว่าไอชินะคะซึ่งน้องคิตตี้นะคะก็คือจะเป็นคนที่ อยากรวยอยากจะมีเงินเยอะๆนะคะแล้วก็น้องเนี่ยเป็นคนที่ซุ่มซ่ามนะจะบอกก่อนโอ๊ยตายเถอะฉันน่ะนะซุ่มซ่ามจริงเลยนะแล้วก็ปอเนี่ยได้เลือกให้น้องนะคะเป็นคนที่ปากไม่ดีค่ะเดี๋ยวปอจะให้เพื่อนๆนะคะดูเสื้อผ้าในแต่ละชุดนะคะที่ปอเนี่ยก็ได้แต่งมาคร่าวๆเนาะอันนี้นะคะเป็นชุดทางการค่ะก็คือน้องเนี่ยจะใส่กางเกงยีนนะคะแล้วก็เสื้อแขนยาวเนาะคือมีความเรียบร้อยหน่อยแล้วกันนะจ๊ะนี่เป็นชุดนอนของน้องค่ะคือชุดนอนน่ะน่ารักมากเลยนะก็คือเป็นรูปโบนะแล้วก็เป็นแขนยาวนะคะคือชุดว่ายน้ำมาคือปอหานานมากๆเลยนะแล้วก็ปอค่อนข้างถูกใจชุดนี้นะเพราะว่ามันเซ็กซี่แล้วก็เป็นลายคิตตี้ด้วยนะแกโอ้ยน่ารักมากๆเลยและนี่นะคะคือเป็นชุดหน้าร้อนค่ะโอ้โห โอ้โหโห <laughs> นี่เลยค่ะเป็นชุดหน้าหนาวนะคะคือชุดหน้าหนาวอ่ะมันมีความโชว์เอวนะแต่ว่าเราอ่ะก็คือห่วงสวยไงเดี๋ยวไม่สวยค่ะก็เลยใส่กระโปรงยาวแทนนะคะ กำลังคิดอยู่ว่าเราจะให้น้องคิตตี้นะคะเป็นเริ่มต้นชีวิตแรกที่ไหนดีซึ่งปอก็คือมีอยู่แค่นี้จริงๆทุกคนถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะกระแสดีปอบอกเลยว่าปอจะมาซื้อให้มากขึ้นแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ <laughs> เงินน้อยนิดเหลือเกินเราจะมาเริ่มจาก 20,000 นี่แหละค่ะทุกคนแล้วก็อันนี้นะคะก็คือเป็นเมืองที่ปอเนี่ยคิดดีแล้วว่า จะมาซื้อนะคะ คือเมืองนี้เนี่ยมันจะมีห้องเช่านะคะ อยู่2ที่เนาะก็คือมีที่นี้กับที่นี้นะคะ เราว่านะเราไปอยู่ตรงนี้ดีกว่าไหมเพราะว่าห้องเนี้ยมันดูน่าอยู่กว่านะ ตึกนี้นะคะมีค่าเช่านะคะ เดือนละ 1,200 แล้วก็เราจะต้องจ่ายค่ามัดจำอีก 4,800 นะคะเฟอร์นิเจอร์อีก 14,000 โอ้โห แล้วเราจะเหลืออะไรคะทุกคนส่วนตรงนี้นะคะมันก็ถูกกว่านะ เราว่าเราควรมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ตรงนี้ว่ะ <laughs> โอเคค่ะ งั้นฉันขอไปอยู่ตรงที่มันถูกๆก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบไม่มีตังค่ะ ตอนนี้เราได้ที่อยู่แล้วเป็นห้องพักเล็กๆนะคะ ในเมืองที่ค่อนข้างมีค่าครองชีพถูกนะคะตอนนี้เราเหลือเงินอยู่ 12,000 เท่านั้นนะคะ เราต้องนำเงินนะคะมาต่อยอดเนาะ เอาละเพื่อนๆ ไปเข้าห้องกันดีกว่า โห อันนี้คือเป็นห้องของฉันเหรอเนี่ย นี่ฉันจะต้องอยู่ที่เมืองนี้จริงๆเหรอคะโอ้สภาพแวดล้อมนะคะ ก็คือเต็มไปด้วยถังขยะเหม็นเน่า ทำไมมันถึงได้รกขนาดนี้นะแก แล้วรัฐบาลไปไหนคะ ทำอะไรอยู่จ๊ะ ไหนขอมารีวิวนะคะ ห้องของเราหน่อยแล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นห้องที่ค่อนข้างดีนะ โอ้ก็มีทุกอย่างครบแต่แค่ไม่ได้สวยหรูหรานะคะ แต่อย่าลืมว่าคิตตี้นะคะเป็นสาวที่มีความมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นคนรวยค่ะ ในเมื่อฉันเนี่ยมีความฝันว่าอยากจะเป็นคนรวยนะคะ มันก็มีแค่ไม่กี่ทางค่ะ ขยันทำงานกับหาผัวรวยนะคะทุกคน ไม่ค่ะฉันนั่นนะจะลองทำงานหาเงินแล้วก็ไต่เต้าด้วยตัวเองก่อนนะคะโหยคิตตี้ฉันหวังว่าเธอจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะจ๊ะหล่อน เดี๋ยวปอจะมาซื้อคอมพิวเตอร์นะคะให้คิตตี้สักหน่อยแล้วกันนะคะ เอาไว้เล่นเกมขำๆหรือไม่ก็เอาไว้หาคู่นะคะ <laughs> ก็คือมันดีไง มีคอมก็คือมีประโยชน์นะคะ โอ้โห คอมเครื่องนี้คือราคา10,000เลยเหรอ แพงจังเลยอะ ไม่เอาอะค่ะ เอาเป็นแค่800ก่อนแล้วกันนะคะปึ๊บ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ ปอก็ใช้เงินไป800นะคะ เหลือแค่ 11,000 เท่านั้นนะคะทุกคนคิตตี้ ถึงเวลาแล้วที่เธอจะมาใช้ชีวิตนะ ฉันว่าเธอจะต้องหาเงินน่ะ ได้ค่ะ เราจะไปทำอะไรดีล่ะคะ ฉันว่านะในเมื่อตอนนี้เนี่ยเราก็คือเป็นนักเรียนอยู่ใช่ไหม เราควรหาอะไรทำที่มันเป็นพาร์ทไทม์อะแก เอาเป็นประมาณ นี้แล้วกันนะคะ ก็คือเป็นพนักงานขายร้านอาหารแล้วกันนะคะ ก็คือเป็นแคชเชียร์เนาะเอาละค่ะ ตอนนี้คิตตี้คือได้อาชีพทำงานแล้วนะคะ ชีวิตของเราอะนะ อยู่คนเดียวนะคะทำงานไปแล้วก็เรียนไปด้วยนะคะ หาเงินส่งตัวเองเรียนนะคะ อะไรอะนี่คุณคือเพื่อนบ้านเหรอ ตายแล้ว มีผู้ชายมาเคาะประตูหน้าบ้านนะคะทรงโจรชัดๆด้าแต่ว่าเราจะมองคนที่ภายนอกไม่ได้นะคะ เอาเป็นว่าเราจะมาลองคุยก่อนแล้วกันนะคะ เราเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหาเพื่อนบ้านค่ะ จะได้ไม่เหงานะคะ สวัสดีค่ะ ฉันเป็นเพื่อนบ้านใหม่นะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อะไรอะแผนปฏิบัติของละแวกบ้านเขียวขจี เขาต้องการให้เรานะคะเข้าร่วมสู่ท่าเรือเอเวอร์กรีนหรอ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ โอเคค่ะ ฉันขอไปเล่นเกมก่อนแล้วกันนะคะอ้าวแล้วคือคิตตี้ก็คือเดินทิ้งเขาไปเลยเหรอลูก อ้าวไอ้หนุ่มน้อย คือแกจะไม่ชวนเขาเข้าห้องเลยเหรอ เฮ้ย ไม่ได้สิ เขาเป็นผู้ชายนะคะ เราจะมาชวนผู้ชายเข้าบ้านสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะ ตอนนี้คิตตี้กำลังใช้เวลาว่างให้ไรประโยชน์อยู่ค่ะ ก็คือการเล่นเกมนะคะ ทุกคน ไหนมาดูซิว่าแถวนี้เนี่ยมีอะไรให้เราทำบ้างนะคะ เราขอไปเที่ยวเล่นสักหน่อยแล้วกันนะ ตรงนี้มันคือที่ไหนนะ คือปอก็จำไม่ได้นะคะคือคิดถึง The Sims 4 มากเลยอะถ้าใครที่รู้ข้อมูลนะคะว่าตอนนี้มี mod ไหนที่น่าเล่นนะคะ ก็พิมพ์บอกปอได้เลยนะ เอาละค่ะ ที่นี่มันที่ไหนหรอคะ เหม็นชะมัดเลยนะคะหูยดูสิ มีแต่ขยะนะคะ เธอทำอะไรนะคิตตี้ ฮะ เอ้า อุ้ย เฮ้ย อ๋อ อันนี้คือเราก็คือลงไปนอนได้ไงอะเฮ้ย ในถังขยะเหม็นชะมัดเลยนะคะ ปอได้ข่าวว่าขยะบางอันนะคะ ก็คือสามารถที่จะคุยนะคะ เพื่อหาของได้ด้วยนะ เฮ้ย อ๋อ คือข้างบนอะมีห้องน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆ รู้สึกว่าตอนนี้นะคะคิตตี้ก็คือกำลังเหงาเหรอลูก หนูกำลังคุยกับใครคะ หนูกำลังคุยกับตัวเองอยู่นะคะว่าต้องสู้ชีวิตนะคะ อย่าเพิ่งท้อถอยนะคะ เดี๋ยวปอจะให้คิตตี้นะคะไปอาบน้ำเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยก็คือเราไปนอนในถังขยะมานะคะ ก็เลยทำให้จักแร้เหม็นเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ตัวเนี่ยเหม็นเปรี้ยวมากๆเลยนะคะ แล้วก็คนที่อยู่ข้างๆห้องก็คือไม่มีใครอยู่ด้วยนะ เป็นอพาร์ตเมนต์ที่เหงาโคตรเลยอะเอาละค่ะถึงบ้านแล้วนะคะ อาบน้ำเลยค่ะคิตตี้ แล้วก็เดี๋ยวปอจะให้คิตตี้นะคะ ขี้ค่ะ มื้อแรกใน The Sims 4 เราจะให้น้องนะคะทำอะไรกินดีอะโอ้โห คืออาหารเนี่ยยังเป็นเมนูเดิมหมดเลยนะโอ้ยคิดถึงมากแก จริง ฉันว่านะคะฉันขอทำเป็นขนมเข่งได้ปะ ทำขนมเข่งกินเหรอกำลังอาบน้ำอยู่นะคะตอนนี้คือน้องก็มีความร่าเริงขึ้นแล้วนะคะหลังจากที่เราเนี่ยได้อาบน้ำให้น้องนะคะเฮ้ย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 เล่นน้ำเฮ้ยเปลืองน้ำนะคือคิตตี้อาบน้ำนานมากเลยอะทุกคนระวังค่าน้ำเดือนนี้เธอจะจ่ายไม่ไหวนะจ๊ะเพื่อนเราจะต้องประหยัดค่าไฟ ประหยัดค่าน้ำนะคะเพราะว่าเราเงินน้อยเนาะโอ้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 โหพอแล้วมั้งคิตตี้แล้วก็ต่อมานะคะก็ให้น้องเนี่ยมาขี้นะคะ นี่เฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อยนะคะอันขี้มาตั้งนานนะคะโอ้โบเล่ฉันว่านะน้องเนี่ยต้องการที่จะมีเพื่อนนะแกฉันต้องการเข้าสังคมนะคะได้สักครู่นะจ๊ะเพื่อนแล้วก็ตอนนี้ค่ะฉันน่ะหิวแล้วนะอยากกินอะไรที่มันอร่อยอร่อยนะคะแต่ว่าเธอจะต้องรักษาหุ่นด้วยนะจ๊ะเพื่อนโอ้โหของกินเต็มตู้เย็นเลยนะคะไหนขอดูฝีมือคิตตี้หน่อยสิพอไปเลยค่ะคิตตี้เพิบเพิบเพิบโอ้โหโอ้โหโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำให้มันดีๆหน่อยได้ไหมคิตตี้ก็หนูเพิ่งเคยทำครั้งแรกนี่นะคะ อ๋อ อันนี้คือเรากำลังทำขนมอยู่นะคะมันคือขนมเข่งทุกคนเคยกินปะแล้วปอก็คือเพิ่งรู้ว่า The Sims 4นะคะมีเมนูขนมเข่งด้วยนะมันคือขนมบ้านเราปะเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยไหนขอดูหน่อยสิ อุ้ยแล้วก็เอาจานนะคะไปล้างด้วยนะคะทีเนี้ยเราต้องหาที่เที่ยวแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเราต้องการสังคมนะคะอ่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอ้าคิตตี้เธอซุ่มซ่ามมากไปปะเธอทำจานร่วงทำไมอ่ะอยากรู้ว่าในคอมพิวเตอร์เนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนะคะคือปอลืมไปหมดแล้วนะทุกคนนี่ไง ก็คือเราสามารถที่จะหาเพื่อนคุยได้นะคะแล้วก็ป่วนเว็บบอร์ดเหรอไม่เราจะไม่ทำแบบนั้นนะคะไม่มีเพื่อนคบนะคะก็ต้องหาเพื่อนแล้วล่ะทุกคนอะไรอ่ะ อ๋อทำการเซลฟี่ด้วยนะคะคือมือถือของคิตตี้เนี่ยยังเป็นมือถือรุ่นเก่าอยู่เลยนะคะขอดูเรื่องมหาลัยหน่อยแล้วกันนะคะเอ๊ะหรือว่าเราจะมาหาทุนการศึกษาดีป่ะฉันว่าก็ดีนะคือตอนนี้เราก็มีเงินน้อยใช่ป่ะเราควรหาทุนเป็นการศึกษานะคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังสมัครหาทุนการศึกษานะคะแล้วก็เราจะต้องหามหาลัยเรียนด้วยนะคะทุกคนหุยอันนี้เราต้องเลือกมหาลัยเหรอเอาเป็นว่าเดี๋ยวปอจะมาเลือกเป็นมหาลัยอันที่หนึ่งแล้วกันนะคะตอนนี้ฉันกำลังสมัครเข้ามหาลัยอยู่นะคะจะได้ไปเจอหนุ่มๆในมหาลัยยังไงล่ะคะทุกคนแต่ปอไม่รู้ว่าเราจะสมัครเข้ามหาลัยได้หรือเปล่านะคะเฮ้ยนี่ไงอันนี้คือเราเข้ามหาลัยแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวปอจะให้น้องเนี่ยไป เที่ยวที่มหาลัยดีกว่าทุกคนออกเดินทางค่ะ เฮ้ยไปดูมหาลัยกันคือคิดถึงมากเลยอะไม่ได้มาดูโคตรนานเลยทุกคนแบบนานจัดอะโว้ มหาลัยที่นี่คือแบบว่าหรูหรามากๆเลยอะค่ะนี่มันมหาลัยอินเตอร์ปะไหนอะโอ้โหนี่ไงมีคนอยู่ด้วยนะคะอุ้ยมีร้านขายของด้วยเหรอ อุ้ยกำลังหิวเลยปะ
Linzel Phoebe.
คิตตี้เธอหิวหรือยังเนี่ยไปไหนนะเพื่อนอุ้ยน่ารักก้าดูดิ
Nestle Aldunba.
น้องคือมังกรนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Rini Payun. Telfajero Umbra.
สวัสดีค่ะคือฉันน่ะเป็นเด็กใหม่ของที่นี่นะคะ
Sibawam.
โอ้ว่าแต่ทำไมคุณเนี่ย
Wasabisio Boya.
ถึงแต่งตัวอย่างนี้ล่ะคะ
Coin.
พอดีว่าผมอะมีหน้าที่ต้องแต่งตัวเป็นมาสคอตอะครับอ๋อเหรอคะอะไรอะ
Bainib.
อุปนิสัยคิตตี้ปากร้ายเอ้า
Quarbadai. No.
คิตตี้หยุดนะคิตตี้เป็นคนใจร้าย ผู้อื่นก็เลย ไม่ค่อยชอบเราเหรอ <laughs> คือเมื่อกี้ก็กำลังดีๆอยู่นะแต่ว่าคิตตี้อะ
Bomboy Dippish.
ไปพูดอะไรก็ไม่รู้นะคะทำให้เขาอะไล่เราเลยนะคะ
Shabibi. Wound Magra Brene.
หวัดดีค่ะ คุณเป็นนักเรียนใหม่เหรอคะยินดีต้อนรับนะคะ
Gonafene. Beneke. Belindy.
พวกเราเนี่ยเป็นนักเรียนของที่นี่นะคะ
Chamaza.
อ๋อเหรอคะ
Sublurfero. Hana.
ส่วนฉันน่ะชื่อคิตตี้นะคะสองคนนี้คืออะไรเนี่ยรวมร่างเหรอ
Numera Bride.
ฉันว่านะตอนเนี้ย ฉันจะต้องหาเพื่อนก่อนนะคะดูสิมีคนนะคะเข้ามาทักทายเราอะเต็มเลยนะหวัดดีค่ะคิตตี้เองค่ะ
Lamkara Simbisi. Dim. Philly. Yabo. Jack.
เฮ้ยที่นี่มีผีด้วยเหรอเฮ้ย เดี๋ยว คุณผี มานี่นะทำไมที่นี่ถึงมีผีด้วยล่ะครับผมเป็นวิญญาณที่คอยปกป้องโรงเรียนที่นี่นะครับแล้วผมก็ค่อนข้าง รักที่นี่ด้วยนะโหคิตตี้ตอนนี้มันดึกแล้วนะจ๊ะเพื่อน
Zirkuni Warspa. Chipo Laba.
เราควรรีบกลับบ้านค่ะ
Needless Swingo. Yathruya Rolshpa.
ฉันขอตัวกลับก่อนละกันนะคะคือเราอะมาที่นี่นะคะจนมืดจนค่ำเลยอะข้าวปลาไม่กินเลยนะคะทุกคนข้าวปลาไม่กินกำลังเห่ออยู่นะคะทุกคนแหม
Sanat. Gownim.
นานๆทีคิตตี้นะคะจะได้เข้าสังคมเนาะแต่ว่าเราอะยังไม่ได้เริ่มทำงานเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราจะต้องจ่ายค่าข้าวทุกวันด้วยนะคะโอ้โห โคตรแตกต่างอะระหว่างที่นู่นกับที่นี่นะคะคือแบบคนละเรื่องเลยอะเอ้ยตอนนี้ฉันหิวข้าวจังเลยอะขอทำอะไรที่เป็นข้าวกินได้ไหมเอาเป็นสลัดผักแล้วกันนะเพื่อนนะฉันว่าเธอจะมากินแป้งไม่ได้ค่ะเธอจะต้องรักษาหุ่นด้วยนะคะเพื่อนอยู่คนเดียวอยู่ลำพัง วาเว วาเวมากเลยค่ะคือแบบว่าเปลี่ยวเหลือเกินนะคะก็อย่างนี้แหละค่ะใช้ชีวิตแบบว่าสาวโสดนะคะระวังนะเพื่อนรู้ตายแล้วค่ะมีดบาดมือคิตตี้นะคะ โอ้โหโอ้โห ถือกระเป๋าแล้วก็หั่นผักไปด้วยนะคะเอาเฮ้ยแค่ขี้หูทำไมอ่ะเฮ้ย เอา ไอ้คิตตี้ไอ้ซกมก คือแบบว่าแค่ขี้หูแล้วก็เอาไปทำกับข้าวกินต่อ อร่อยเลยทีนี้มาแล้วค่ะเป็นยังไงคะอร่อยไหมจ๊ะคิตตี้ ก็เค็มอยู่นะคะเมื่อกี้นี้เนี่ยมีขี้หูเนี่ยหล่นลงไปด้วยนะคะก็กรุบกรุบกรอบๆดีนะคะ จะอ้วกแตกโอ้โหคือแบบว่ากินเกลี้ยงเลยเหรอแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้น้องเนี่ยเข้านอนแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันจะเที่ยงคืนแล้วนะคะโอ้โห ดูสิคะว่าเราแวกบ้านของเราเนี่ยนะอย่างเงียบเลยอะก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยหลับนอนกันหมดแล้วนะคะตอนนี้คือมีแค่เรานะคะที่อยู่คนเดียวนะคะเอาล่ะคิตตี้นอนค่ะนอนค่ะแม่ยังจะเดินมาเล่นเกมอีกนะเอาละค่ะฉันขอนอนก่อนแล้วกันนะคะทุกคนนี่เป็นคืนที่1ของคิตตี้นะคะก็คือน้องเนี่ยเพิ่งจะมาเริ่มต้นใช้ชีวิตนะคะวันนี้เป็นวันแรกนะคะยังไงนะคะก็ฝากติดตามเรื่องราวชีวิตของคิตตี้ด้วยนะคะยังไงก็ฝากซีรีส์นี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน